สบาย
สวัสดีพี่
ดีพี่
ดี
น้อง
น้อง กินข้าวตอนแรกนำกันเด้อจ้า
อ่ะเอิ้นที่ละคนเนาะ
มาสุขุสุคนนะคะ เอฟ ซี ในต่างประเทศเด้อ
กินข้าวน้ำน้องใจได้อจ้าเด้อ เอฟ ซี ที่หักแพงทุกๆคนทางลาวทางไทยทางต่างประเทศ
แอน
สบายดีพี่น้องกินข้าวตอนแรกในกันเด้อ โอ้ยลาบก็จะแซ่บแท้มันนี่
เอิ้น
อร่อยเด้อ
จะแซ่บ เอิ้นพี่น้องกินข้าวกะก้ม ก้มหน้านี่ เอิ้นพี่น้องกินข้าวกับเรือลงเบิ่งหน้าเพิ่นแน่
นาคิม นาเล็ก
ก้มหน้าเฉย โอ้ยเออก้มหน้าสิ
แม่ซาลี่ แม่ต้น เมื่อทุกคนเด้อ ที่หักแพงกัน ในครอบครัวพี่หลานมากินกันแล้วไปต้องแซ่บแล้วแม่หมอน อืมจะแซ่บเถอะวะ เนี่ย หัวพี่หากับ
มาเด้อเอฟ ซี ที่หักแพงทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเขาน้ำเอ่ยเด้อเขาน้ำแม่มอนเด้อ
ไปเวียกเพิ่น อืมแซ่บคือหวายได้
เด็กสลีแม็กกี้คิมเขาเอ่ยเด้อล่ะเด้อโนตเขาแม่เด้อ
กินเด้อเด้อ
เออซ้อนเด้อเป้าเขาน้องเอ่ยเด้อ เขาแรงกันลาบสิ้น ลาบสิ้นเด้อพี่น้องเด้อลาบสิ้นงัว นะมากินน้ำกันแต่แตกคนบ่อยู่ ออก
ยำยำเหี่ยวยำเหี่ยว
ไปหยังไปพก
เพิ่งยินมาแล้ว
นายพรานออกออกลงพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ดอก หากินน้ำกันเมื่อทุกทุกคนขอมกขอบใจทุกแรงเสียแรงใจ ขอบใจหลายๆเด้
จะมานอนพี่ว่าใส่ล่ะ
อ
หืม หืม
จะมานอนพี่ว่าใส่
มันแล้วสำเร็จก่อนเดี๋ยวจะมานอนคอยรักน้ำดอก
เอ้าไอ้แตกบ่ได้อยู่จ้ะที่ว่าจะมานอนพี่บ่แม่น
มันไปบ่เด้อ โอ้ มาสีนี่อีกเนาะ งามแท้บัดเย็นเนี่ยเนาะ อยู่สองโตแม่
ซื้อสองสี่
ถือสองตัว
เอ้าเป็นนายแม่ของเขาใส่กระโปรงงามอยู่ทำไมฮะ
เออคุณแม่ก็ใส่กระโปรงแล้วนี่
ลายผีเสื้อ อืม
คือได้ป่าใส่กระโปรง
เป็นนะ
คุณแม่ก็ใส่กระโปรงเนาะเอ้ย
งามได้ป่า
แต่ซื้อมาไปใส่ยักเถื่อ
อ่ะมาว่าหากะเห็น
เอามาใส่
โอ้น้องจ้อยเขาว่าใส่ลายตะก๊อตอีกบ่ฮะ มาเฮาอีกบ่ฮะ
อืม
โอ้ธรรมดาได้แต่ละคนโอ้
ตัวใหม่
แต่ตัวเองเลยใส่สีสีเหลืองโอ้ยเนาะ
กอดมาเห่าสุดเลย
ไอ้คิงเลยจ้ะ มันได้ชี้ยังมันไปมัน
เออก็ไม่เป็นหนุ่มแม่บึงวะ คือเจอคนโตกับแม่ไปตลาดมาฮะ
ได้ส่งได้ซื้อแม่เพิ่นพาไปซื้อ
ชี้ยัง คิง
เพิ่นแสนปลายกับนางขิง
ที่เห่า
เสื้ออันโซ่สะดือหุ่นเด้อ เป็นหยังกับเป็นขอให้เป็นคนดีกับพ่อแหละ เป็นหยังก็ดีมัดเป็นน้ำดี คนสิบ่เป็นกระเทยก็ยังสัว
อืมแมน เออ ลูกคนดีแล้วจะงามนะลูกเนาะอืม
เป็นแม่คนก็ยังบ่รู้จักความ
แม่นแล้ว ไปผ่าดับผมตกกับแม่ คุณงาน
รับนั้นยังเขาเดียว
เดี๋ยวเขามามันกันดับ ทำกันมา
ห้องไปเลยห้องห้อง
ลูกโดดไหนเดียว
สอง
ผักขนาด
ที่สอง
คนอยากตกจังเลย
ลงเออ
ถ้าคนตกให้อึ่งออกแล้วเนี่ย การอึ่ง อึ่งออกเขียดออก
เราก็จะกินปิ้งอึ่งย่างจะกินปิ้งอึ่งข้าว
เป็นข้าวมันไข่แซ่บเลยติ
หนักตัวนี้แห้งนะคะ มาก็ได้ค่ะ
แม่เจ้าว่าสินอนอยู่ตูบแมลงนอนแม่เจ้าตูบบ่
อืม
เออนอนอยู่ไหน
เย็น
ยากยากขึ้นยากลง คนมันมีบ่อนนอนเลย ก็ยากขึ้นยากลงคนสินอนอยู่ตูบพี่น้องแมลงนะ ระวังผู้บ่าวร้อยคนเด้อ
อืม
ไปกระแจ้หัวเด้
ยากถึงยากลงมันจะปวดเจ็บขาบ่
แน่นอน
มึนบ่แม่
ปวด
อืม
ได้เหนียวไทยเบ้าแล้ว
อยากขึ้นบันไดแล้วปวดขี้ปวดเหนียวค่ำกลางคืนเนาะ ยากขึ้นยากลง
เรายังยากแล้วค่ะ
จนจะแบบล่มกินเลยนะ
คุณครัวชวนเราขึ้นนอนเทิงปั๊บปั๊บปั๊บ เห็นแม่เด้ซื้อเมียงเหี่ยวเดี๋ยวบ่ ยาก
โจกโจกเข้าไป
คันไดเป็นตะขึ้นก็ใช่อยู่หรอกคันไดแบบนั้นขอยไปใช้อย่างตก
กับเวลาปานคิวกีตาร์ตกแปะจ้ะ บริตกบันไดเลย เดี๋ยวนั่น
คันไดยังบ่แล้วที่ ตกเพื่อน
คันใดยาวซื่อๆหน่อยคันใดกันไหนตก
ขอยบ่กล้าขึ้นไปยันตก
ขันกับห่าง
จะขันอะไรหรอ
หนักมาหนัก
สูงเติบได้ ตรงนั้นได้ขึ้นเฮือนใหม่อะนะ ได้ขึ้นตูบใหม่ มีแห้งแล้วป่ะแม่
จะเช่าจะเซี่ยว ปวดไปจูดน้ำมือเศร้านะ ป้าบอกนะ คอยแข็งนะไป
มันแข็งมันอยากบ้างนะหน่อยมันขาดไป
ตื่นมาเศร้า
หาค่ะและปวดไหม
ปวดแล้วก็จูดน้ำมือเศร้าตรวจจูดสีเหนือสียก จูดไปน้ำมันแป้นไปน้ำ มันสิทามากเงื่อนจากสิจูด มันก็เบามันน้ำเขาจูดมือมือ เกิดเป็นคนต้องให้สะอาดไม่ใช่โสกปรก งูเหี่ยวแก้วกระโปรง
โอ้ยมันบอกลูกหลานก็บอกตอนน่ะ เอฟ ซี <laughs> พี่น้องเอ้ยทั้งหลายเอ้ย
นะขอลูกคนร้านเป็นยังไงพี่น้องเดี๋ยวบอกร้าน มันมาเป็นให้ คนหักคนจะบอก คนบ่หักคนจะบอกว่า ผู้ใหญ่บอก คนหัก ผู้ใดคนใส่นะคือคนแพง มันโอ้ยมันจะใส่แต่เฮาโอ้ยมันจะใส่แต่เฮาอย่าคิดนั่นนะฮะ เป็นยังคนจังใส่ ผู้คนใส่บอกยากค่ะคนบ่ใช้ ใส่ก็บ่เห็ดบ่ใส่มันได้กลัวใส่พูนง่าย อืม ให้เขาเออเออใส่ผู้คนเบาอย่าเห็นโอ้ยมันจะใส่แต่เฮาใส่แต่เฮาไอ้ว่านั่นน่ะคนฮักแล้วคนจังใส่ผู้ใหญ่เลยนะ
ได้ผมมันจนเบา
คนที่เพิ่นบ่ใส่น่ะคือเพิ่นสั่งเพิ่นสิบอกเจ้าเด้อ คนที่เพิ่นบ่เว้านำน่ะคือเพิ่นสั่ง อย่าเว้านำเว้าหยังก็บ่ได้ บ่ใส่ซะ คนที่เพิ่นใส่ไปอันนั้นแม่แน่อีละนางนี่เด้อเพิ่นแพงแหละนะ แม่ยังอยากให้กินแม่ยังก็เสื่องให้
มื้อนี้นอนรับอยู่บ่นอนรับเออเปลี่ยนสถานที่ได้บัดนี้ ก็ซ่อม กลางบ้านได้บัดนี้ เอาเดี๋ยวแบบนี้ไงคนก่อน เลือกนกป่ะ
ตอนไปมาแบบกึ่งละเมอแบบชกเตียงซัก
นอนกว้างหรือเปล่า เออ
อืม
อันนั้นได้อีค่ะกระเป็ดกระยาวอะนะฮะ
ตกตูบไปเลย
ไอ้นอ
ตุบบ่วะ
ได้
ยันกูลงอีกแล้ว
อยากไปเห็นเวียกอยู่ใช่เออ เห็นเวียกอยู่ทางเหนือมันแหละ ไปเลยนอน ตกเตียง นอนขวง
บอกแล้วเห็ดเป็นแม่บ้านนะอยู่งานก้าวงานกล่องค่ะ
อ่ะ
นอนตก ขาถัง
นอนตกค่ะ
จากมาเดียวเลย
ข่อยในบอลข่อยบ่เคยนอนข่อยก็ทราบว่านอนกูเถื่อแล้วข่อยตื่นมาตื่นยุบเออข่อยข่อยเป็นแบบนั้นข่อยไปนอนบนอื่นน่ะ ข่อยบ่ทราบว่านอน
มันบ่
นอน นอนตกขาตั้งยังบ่ฮู้เมื่อ
ปุ๊บแพ้มเสื้อสี่ หูเข่า
เบิ่งดูสิ
มันซ้อนอยู่คือกันนะปุ๊บสามเถื่อตกเตียงเลยตกอันค้าอันมาฮะ อืม
ไปไป
เสลอ
เอาคลิปนี้ค่ะแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับสไครต์ ให้ช่องน้องน้ำจิ้งยายหมอนเด้อแล้วก็อย่าลืมฝาก ซาลีตาแว่นเด้อพี่น้องช่องซาลีตาแว่นให้ให้เบิ่งในคอมเมนต์ของแม่หมอนเด้อแล้วคอมเมนต์เข้ามาอยู่ในช่องแม่หมอนเด้อซาลีตาแว่นนั่นเอาตามนั่นแหละเฟซเขาจะได้หันเด้อพี่น้องเด้อเป็นภาษาอังกฤษเด้อ พี่น้องอย่าคู่นะมี เอฟ ซี ถามมานะ เบิ่งในคอมเมนต์ของแม่หมอนนะเพิ่นคอมเมนต์อยู่ทุกคลิปทุกคลิปดอก ยกโป้กับกดหัวใจให้นะเด้อตัวนั่นแหละ ของสาลีตาแว่นนะ แล้วก็ผากอันส่องยายสอนพาเพิ่นเด้อแล้วก็ซ้ำเนื้อกินแซ่บ แล้วก็แม่ม่อนพาทำเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย
บ๊ายบาย